สวัสดีครับ ดีเดย์จากช่องดีเดย์ Channel ครับ ตอนนี้เรามา เริ่ม ผสมปูนก่อนนะครับ ก่อนที่จะเทครับผม
สมปูนกระบะ
อ่าตอนนี้เรา อันนี้เป็นกระบะที่สองนะครับ ต่อจากเมื่อคืนนี้นะครับ เออเรากำลังคนครับ คนคน คนไม่ใช่มนุษย์นะครับ อันนี้คนปูนครับ
นี่ที่เราเทได้เมื่อคืนนี้ใช่ไหมคะ
มุกอาจจะไม่ฮานะครับ มุกอาจจะแป๊กนะครับ แต่ก็ยังเล่นอยู่นะครับ
ยังจะเล่นอีก อืม ก็ติดทุกสถานการณ์นะคะ เราจะพา เอฟ ซี ลงกระบะปูนค่ะ <laughs> ภาพได้ภาพได้
ตอนนี้ เอ่อไม่ได้ไม่ไม่ได้ทำสูตรเหมือนเมื่อคืนนะครับ มันก็เลยคนยากหน่อย เมื่อคืนนี้ค่อยๆใส่แล้วก็ค่อยๆผสมไปนะครับ อันนี้ใส่เลยครับ
ทำเหมือนแมงกะบี้ใช่ไหม <laughs> ตอนนี้น้องมุกตาไปไหนเนาะ สงสัยนอน
ตายในห้อง
นอนกินนมเนาะ คนสวยนอนกินนมอยู่ค่ะ ยังโดบนมไม่อิ่มเลย
เดี๋ยวดมนมอิ่มก็เดี๋ยวก็ออกมาวุ่นครับ
<laughs> เดือนหน้าน้องมุกตาก็จะเข้าโรงเรียนแล้ว
เดี๋ยวเดือนหน้าน้องปะมุกตาไปฝากที่กกตูมนะครับ โรงโรงเรียนอะไรนะเตรียมอนุบาลกกตูมเนาะครับผม
Yes เอารถตากแดด
เออสร้างรถดอก เดี๋ยวค่อยเอาเขา ปูนมาเสียบกันก่อน
อืม
แต่รู้สึกว่าน้ำเยอะนะครับ รอบนี้
คุณใส่เยอะ
ใส่น้ำไปสองถัง
เราก็เพิ่มใส่สิคะ
ถังนึงครับ เดี๋ยวพี่เผาถึงใส่ก่อน ลองเบิ่งก่อนตัก เทจากชุดก่อน
อืมเนี่ยหินยังไม่ใส่ประครบเลย
เดี๋ยวตอนนี้ดีๆขอแซมแซมขอบออกก่อนนะครับ
อืม
เพราะว่าแม่มุกตาบอกว่ากรอบๆมันติดครับ
กี่ขอบ
ต้องใช้เลยตัวเนาะ
ฮะ
แล้วใช้เห็นเป็นน้ำปะวะ
ใส่รถใส่ใส่ ใส่ใส่เพิ่มอีกคู่หนึ่งก็ได้อะ
เดี๋ยวลองมึงนะ
เออใส่หินตามจริงหินมันต้องใส่กันแล้ว
ถ้าจะลงเป็น รถ ซี แพ็ค มันก็แพงเนาะไม่ไหว ทำเองดีกว่า อ่าที่ได้ทำร้านนี้ก็ขอบขอขอบคุณนางฟ้าท่านหนึ่งนะครับ
ซึ่งไม่ประสงค์ออกนามเนาะ ขอบคุณนะคะ
โอเคครับเดี๋ยวดีเดย์ขออนุญาตทำงานก่อนนะครับขอบคุณครับ